เอาขออนุญาตลงไปเมทานาผมข้อแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ปวดตรงไหน
ตรงนี้ตรงสะโพกเนี่ยอาจารย์ตรงกลางสะโพกข้างซ้าย
ปวดตรงนี้รู้เปล่าอะไรสิงอยู่เนี่ยนี่จะให้ดูนี่มันเบาบางแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
พญานาคสองผีไตโหงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็โดนคุณไสยอีกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะจดให้นี่
ตอนนั้นอาจารย์บอกสามพันกว่าตัวตอนนั้น
โล่งแล้วไงไปทำบุญเยอะแล้วผมช่วยฟรีไหม
ค่ะ ฟรีค่ะอาจารย์
เห็นไหมผมจะบอกให้ไปทำบุญถูกต้องไหมและเบาแล้วก็มาซ้ำได้
นี่ตรงนี้นะอาจารย์
อ่ะทีนี้เนี่ยเนี่ยเบาแล้ว เมื่อลดลงแล้วผีลดลงแล้ว แล้วผมก็จะอุทิศให้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยปวดตรงนู้นปวดตรงนี้บางทีผมไม่สนหรอก ผมเคาะแค่นี้ พลังจิตมันไปได้ทั่วไหม
ค่ะ
ผมไม่ได้เคาะเดียวผมอุทิศด้วย
ค่ะ
แต่ผมไม่จำเป็นต้องบอก ผมอุทิศด้วยบุญกรรมฐานผม เขาเรียกเจ้ากรรมทั้งหมดในตัว
ค่ะ
เดี๋ยวดูนะว่าดีขึ้นไหมนะอ่ะเดินเลย นี่เขาเรียกอัดพลังจิต
อาจารย์เอาตรงนี้ให้หน่อยได้ไหม
เดินก่อนเดินก่อน เออโล่งขึ้นไหม
ตรงนี้มันยังนี่
ตรงอื่นนะโล่งขึ้นหรือยัง
ตรงนี้โล่งค่ะโล่ง
อ่าเห็นไหมพอตรงอื่นโล่งแล้วเราค่อยซ้ำทีละจุด หันหลังมา
ตรงนี้กับขาซ้าย
เอาเคาะแล้วนะเคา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 ะกอดอก
ขาสองขาเลยนะคะอาจารย์
เอ้าออกไปหมดแล้วหรือไปทำบุญนะ
อีกกี่กี่ร้อยคะอาจารย์
เมื่อกี้กี่ร้อย
อาจารย์ยังไม่ได้บอกเลย
ขอสี่ร้อยแล้วกันวัดไหนก็ได้เดินก่อน ศูนย์ถึงร้อยร่างกายดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะอาจารย์
ตอนนี้ร่างกายโล่งหมดทั้งตัวหรือยัง หายเจ็บหรือยัง
ยังมีขัดขัดตรงนี้แค่นี้
เออคัดไม่เป็นไร
ค่ะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอาจารย์
อ้าวเห็นไหมไปจับพี่ก็พูดได้ไง
อาจารย์ขอบ
เขาพูดของเขาเองถูกต้องไหม
ขอบคุณ ขอบคุณนะคะอาจารย์